และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน Over Top Up เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึง Ragnarok Begin และเกม Shining Land ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า KARIZ นั่นเองครับ ซึ่งผมต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยครับ ว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว MMORPG แนวเก็บเลเวลนั่นเองครับ และณตอนนี้นะครับในทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการเปิดทดสอบจนไปถึงวันที่ 27 ธันวาคมนี้นั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยในส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแปะเอาไว้ให้ตรงด้านล่างของคลิปวิดีโอเลยก็แล้วกันนั่นเองครับ และสำหรับ part นี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกม ว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็เชิญรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ และในส่วนของระบบแรกที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการพูดถึงครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบการเลือกคลาสสายอาชีพเริ่มต้นของสำหรับเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ว่าในทางตัวเกมเนี่ยก็จะมีถึง 4 คลาสสายอาชีพด้วยกันครับ ที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่นครับ และก็ประเด็นสำคัญครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งตัวละครผู้ชาย และรวมไปถึงตัวละครผู้หญิงเนี่ยได้ตามความพึงพอใจได้เลยนะครับ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่พออีกครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถครับทำการดูในส่วนของ Preview Effect นะครับ skill ของแต่ละคลาสเนี่ยตรงมุมด้านขวามือได้เลยเห็นไหมมันจะเป็นคลิปวิดีโออยู่นะครับ ก็สำหรับคลาสสายอาชีพแรกครับนั่นก็คือนักเวท ส่วนสายอาชีพต่อมาเนี่ยนั่นก็คือนักธนูครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะโดดเด่นในเรื่องการ support นะท่านผู้ชมครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น warrior นั่นเองแหละท่านผู้ชมครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ดาบขนาดใหญ่นะท่านผู้ชมครับเป็นอาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งอันใหญ่ๆแล้วก็มีโล่ด้วยนะครับ พอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกสายอาชีพที่พึงพอใจได้แล้วครับ ก็ทำการกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จทีนี้ครับในทางระบบก็จะพาเรานะครับมาทำการตกแต่งในส่วนของรูปร่างโมเดลของตัวละครครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของใบหน้าครับ ส่วนต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทรงผมนะครับ ส่วนต่อมาครับ อันนี้จะเป็นเฉดสีของทรงผมครับ และอันสุดท้ายเนี่ย อันนี้จะเป็นสีของดวงตานั่นเองนะครับ พอท่านผู้ชมเนี่ยทำการตกแต่งจนพึงพอใจได้แล้วครับ ก็ทำการตั้งชื่อ แล้วก็กดเริ่มเกมไปได้เลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศตัวเกมและรวมไปถึงระบบเบื้องต้นกันบ้างครับและซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว MMORPG แบบ 3D นะก็จะมีในส่วนของระบบ Auto Quest และรวมไปถึง Auto Farm นั่นเองครับและก็ในส่วนภาพกราฟิกครับก็ค่อนข้างที่จะน่ารักกันเลยทีเดียวนั่นเองครับและเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วง closed beta หรือว่าเป็นช่วงทดสอบครับในทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการแจก costume เห็นไหมเนี่ยจะเป็นคล้ายๆไดโนเสาร์เนี่ยให้กับเราเนี่ยแบบฟรีๆเลยนะครับอ่ะเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมลองไล่ดูทีละ step เลยกันแล้วกันนะครับว่าเขาเนี่ยมีระบบฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็สำหรับอันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของ costume นั่นเองแหละท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการกดจิ้มให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของเสื้อผ้านะครับเนี่ยเห็นไหมมีเยอะแยะมากมายครับส่วนต่อมาครับอันนี้ก็น่าจะเป็น costume ในส่วนของทรงผมนั่นเองนะครับส่วนต่อมาครับอันนี้เนี่ยจะเป็นนะครับเนี่ยคล้ายๆเป็นกระเป๋านั่นเองแหละท่านผู้ชมเห็นไหมติดอยู่ตรงด้านหลังของเรานะครับส่วนต่อมาล่ะอันนี้จะเป็นแฟชั่นในส่วนของอาวุธครับซึ่งสำหรับเจ้าตัวละครที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการเอามา test เล่นครับอันนี้เป็นนักธนูนะท่านผู้ชมครับซึ่งผมต้องบอกเอาไว้เลยครับว่าสำหรับเจ้านักธนูเกมนี้ยิงแบบโคตรไกลจัดๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่านะครับในเรื่องการล่าบอสและรวมไปถึงการ PK เนี่ยสายระยะไกลของเจ้าเกมนี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบแบบจัดๆเลยนั่นเองครับส่วนต่อมาล่ะอันนี้เป็นระบบนะครับในเรื่องของการอัปเกรดครับหรือว่าอัพระดับเลเวลของ skill ของตัวละครนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับในทางระบบก็จะมีเงื่อนไขให้กับเราเนี่ยแบบนิดหน่อยครับคือเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้หนังสือนะครับในการอัพระดับเลเวลของ skill นั่นเองครับอ่ะไปกันแบบว่องไวเลยนะท่านผู้ชมครับอันนี้ล่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบสมุดนั่นเองนะครับก็จะเป็นคล้ายๆระบบ Achievement นั่นเองแหละท่านผู้ชมครับเพียงท่านผู้ชมเนี่ยทำตามเงื่อนไขที่ระบบเขากำหนดครับในทางตัวเกมเนี่ยก็จะทำการแจกเงินแจกเพชรนะครับเนี่ย diamond แบบฟรีๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่สำหรับสายฟรีสามารถหาทรัพยากรพวกนี้เนี่ยได้แบบง่ายๆนั่นเองครับส่วนอันต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบการ์ดนั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจผิดนะครับผมนึกว่ามันเป็นคู่หูหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ที่ไหนได้ครับพอท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆเห็นไหมแต่ละการ์ดมันก็จะมีค่า status เพิ่มเติมอยู่นะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถครับทำการอัปเกรดครับเพื่อเป็นการเพิ่มระดับเลเวลให้กับเขาเลยก็ได้นะครับซึ่งในทางตัวเกมจะใช้ผนึกคริสตัลนั่นเองนะครับก็ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะใช้ผนึกครับที่เป็นเกรดระดับสีเขียวก่อนนะครับพอในส่วนของการ์ดเนี่ยเป็นระดับที่สูงขึ้นครับในส่วนของคริสตัลตัวนี้ก็ต้องเป็นระดับที่สูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถเนี่ยติดตั้งได้ถึง5การ์ดด้วยกันนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าการ์ดพวกนี้ครับก็ได้มาจากการสุ่มกาชาปองนั่นเองแหละท่านผู้ชมนะครับโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสุ่ม1 roll ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งในส่วนการ์ดเกมนี้ครับระดับที่สูงที่สุดเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของระดับ SSR นั่นเองแหละท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกดผ่านสคริปต์เลยก็แล้วกันโอ้โหเห็นไหมท่านผู้ชมได้ตัวแล้วว่ะ SSR 1 ตัวโอ้โหโคตรตึงอะครับนอนๆบอกเอาไว้เลยก็แน่นอนแหละว่าในส่วนของเกรดเนี่ยโอ้โหเห็นไหมท่านผู้ชมผมมีสีทองด้วยว่ะสีทองนี่อะไรวะ SR ว่ะท่านผู้ชมครับส่วนอันต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของคู่หูนั่นเองนะครับซึ่งรู้สึกว่านะฮะท่านผู้ชมครับในส่วนของเนี่ยสัตว์เลี้ยงของเรานะครับสามารถติดตั้งได้ถึง3ตัวละครด้วยกันเห็นไหมมันก็จะมีถึง3สล็อตด้วยกันครับส่วนนี้ล่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ dungeon ต่างๆหรือคอนเทนต์ต่างๆภายในเกมนั่นเองแหละท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมก็สามารถทำการกดจิ้มดูได้ครับว่าท่านผู้ชมจะทำการลงในส่วนของ dungeon อะไรนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกได้แล้วก็ทำการกดจิ้มปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับเสร็จทีนี้ในทางระบบก็จะพาเรานะครับไปหา NPC นะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการลงในส่วนของ dungeon ต่างๆนั่นเองครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับอันนี้ผมต้องย้ำเตือนก่อนนะพอท่านผู้ชมทำการดาวน์โหลดมาภาพจะไม่ชัดเลยนะครับภาพอย่างดินน้ำมันเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับเนี่ยตรงนี้นะครับจากนั้นแล้วครับในส่วนของ setting มันจะเป็นตัวการ์ตูนตัวใหญ่ๆนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มครับซึ่งค่า default ของมันเนี่ยจะเป็นค่าแบบต่ำสุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วติ๊กตรงนี้นะท่านผู้ชมครับแล้วก็ทำการกดจิ้มสีเขียวครับอันนี้ก็สุดให้หมดเลยนะครับเน้นตรงด้านขวานะครับส่วนนี้น่าจะเป็นการแสดงผลจำนวนของ player บนหน้าจอครับก็ลากแบบเต็ม max ไปเลยนะครับเอาให้มันเนี่ยสุดด้านขวาให้หมดครับภาพก็จะประมาณนี้เห็นไหมค่อนข้างที่จะสวยครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะในส่วนของระบบ auto จะทำการปลดล็อกให้กับเรานะครับก็ต่อเมื่อเราเนี่ยมีเลเวลถึงเลเวล9นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกดจิ้ม auto ครับให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของ Effect Skill ครับของสายชื่อธนูเลยนะครับซึ่งก็อย่างที่ว่าผมบอกแหละว่าสำหรับสายอาชีพระยะไกลของเกมนี้นะครับยิงแบบโคตรไกลจัดๆนะครับเนี่ยก็อย่างเช่นนะสมมติว่าตัวละครผมยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมบอสเนี่ยยืนอยู่ตรงตอไม้ตรงนั้นแหละท่านผู้ชมโอ้โหแบบก็คือแบบว่าผมเนี่ยยิงฟรีอีสปอร์ตได้แบบสบายเลยนะครับแต่นี้ล่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นนะครับเนี่ยเห็นไหมเราเนี่ยสามารถใช้ในส่วนของผนึกคริสตัลหรือว่า diamond เนี่ยที่เราเนี่ยได้ฟรีมาจากตัวเกมครับก็มาสามารถครับซื้อไอเทมรายวันเลยก็ได้เนี่ยมันก็จะเป็นคริสตัลในการอัปเกรดระดับเลเวลนะครับของฟังก์ชันต่างๆนั่นเองแหละท่านผู้ชมก็อารมณ์แบบว่าคล้ายๆแบบว่าร้านค้ารายวันนั่นเองแหละนะครับก็สามารถมาทำการเลือกซื้อได้ครับส่วนนี้ล่ะอันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์รายวันนะท่านผู้ชมครับก็แบบว่าเป็นการรับของในช่วง closed beta แต่ละวันนะครับในการเช็คอินแต่ละวันอะไรประมาณนั้นแหละก็ยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับมากดรับไอเทมกันด้วยแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับในส่วนของ World Map นะครับหรือว่า Mini Map เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีสัญลักษณ์เป็นปลาด้วยนะท่านผู้ชมครับอันนี้ผมเดาว่ามันน่าจะมีในเรื่องของ life skill ด้วยนะครับก็อย่างเช่นการเก็บเกี่ยวการขุดแร่นะครับการ craft อาหารและการตกปลานั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแหละท่านผู้ชมครับมันเป็นภาษาจีนผมอ่านไม่ออกนะครับและก็ประเด็นสำคัญในส่วนของระบบฟังก์ชันเนี่ยยังไม่ได้ทำการปลดล็อกทั้งหมดนะครับก็โดยรวมแล้วครับเล่นเพลินดีนะท่านผู้ชมครับลองมาเล่นแบบขำๆดูก่อนเลยก็ได้สำหรับใครที่ว่ายังไม่มีเกมไหนเล่นนั่นเองครับผม และก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม